หัวเอื้อยซะบัดนี้
เอาซิม
เอ้ามันซิมบ่ได้อีหล่านั่งลงแหม
นี่ ของแซ่บก็มีน้อยคือเว้าล่ะพี่น้อง
ชิมน้ำ
กินข้าวไปแล้วได้แกงเห็ดมากินของหวาน
ไหนชิมหน่อย
มากินของหวานบัดนี้ กินของคาวแล้วมากินของหวาน อืมแซ่บคือเก่า
เอาเห็ดมา
แซ่บแรง
เอาเลยสร้างโลดแต่เขาโพสต์เอง วิ่งส่ง
ที่
มันๆฉ่ำๆ
ส่งก็สมุยอ่า
นะคะ
มันก็
กินอยู่หน้าบ้านคือเก่า เมื่อเช้ามากินแกงเห็ด
ป้าชอบเล่น
กินไปกินมาสาวเดือนขึ้นไลฟ์ของ อั่น มาดามน้อย ว่าแม่นฝนสิตก พี่น้องเอ้ยฝนก็บ่ตก ฝนก็จะแม่นขี้ตั๋วอีก ก็เลยพาพี่พาน้องเซากะทิมะพร้าว กะทิ ราดอีกจักหน่อยนะ เป็นคนมัก
ออกกำลังกายไหม
อืม
ไอ้โบ
ซดกินอีกจักหน่อย
ไอ้โบไอ้โบออกกำลังกายไหม
เป็นคนมักกินกะทิตั่วพี่น้อง
ตอนเย็น
ตอนเย็น
มักกินกะทิ
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
บ่ค่อยมักหวาน
ใช่ขนส่งขุนพลไหมคะ
มักมัน
พี่วิ่งส่งเกาะสมุยด้วยใช่ไหมคะพี่ส่งถึงไหนคะพี่อ๋อลงหน้าทอนใช่ไหมคะ
แซ่บ อืม
ไม่ได้โพสต์
อ๋อเสียค่าส่งถ้า
ไปไม่ได้
ถ้าส่งแม่น้ำเหรอพี่แถวแม่น้ำอ๋อเสียเสียเพิ่มร้อยหนึ่งใช่ไหมคะพี่ถ้าอย่างหอยแครงสิบโลอย่างเงี้ยพี่คิดคิดค่าส่งยังไงคะอ๋อ
เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะ
อ่ามาถึงประมาณตอนไหนอะพี่ประมาณกี่โมงคะ
บรรยากาศ อืม
เที่ยงใช่ไหมคะพี่
คือฝนสิตกบ่ตก
อ๋อ
คือฝนสิตกแต่บ่ตกพี่น้องนะคะบ่ตก อืม
อ๋อ
เป็นจั่งซั้น
อ๋อค่ะ
ฝนก็ได้
แต่วิ่งทุกวันใช่ไหมคะพี่โอเคอ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะ
เออ ก็โอเคนะเธอ
เออ
เรารู้แล้วแหละว่าเขาวิ่งมาส่งนี่ก็เสียอีกเพิ่มอีกแค่นั้น
เออ เราก็ออกไปเอาหน้าปากซอย
เอาก็เชิญให้เขามาส่งแล้วคือบอให้เขามาส่งแล้ว
มันจะยุ่งยากไหม
เออ
เขากินแถวหน้าปากซอยหน้าแลนท็อป
เออ เออ
แลนท็อปหน้าตลาดสดตรงไหน
ของแซ่บก็มีน้อยน้อยพี่น้องเบิดเท่านี้เดะ
นั่นก็หน้าโลตัสไง
แซ่บแฮง
ของแซ่บมีน้อย มีส่ำนี้เบิดส่ำนี้ อืม
ตั้งเลยเหรอ
เออสั่งเลยกลัวอะไรใจใหญ่อย่างสิงห์ไม่มีที่ขาย
ของแซ่บมีน้อย มัน
วิ่งขาย
เป็นคนมักกินกะทิแต่บ่มักหวานปานใดเนาะ
เอายังคู่กินวะ
อืม